สวัสดีครับ ชื่อวินครับผม นายธนัท ณัฐพงศ์ครับ ตอนนี้เรียนอยู่ปี 4 สาขาภาพยนตร์ครับผม คณะนิเทศศาสตร์ครับ ความประทับใจแรกผมต้องย้อนไป 3 ปี <laughs> ต้องย้อนไป 3 ปีที่แล้ว รู้สึกว่าวันแรกที่มา จะประทับใจกับรุ่นพี่ซะส่วนใหญ่ครับ เพราะว่ารุ่นพี่แต่ละคนรู้สึกว่าให้การต้อนรับแล้วก็ take care ดีมาก แบบมาวันแรกยังอ่องๆมึนๆทำนู่นทำนี่ไม่เป็นเราก็จะมีแบบรุ่นพี่คอยแนะนำ คณะนี้เหรอ จริงๆมีรู้สึกว่าตอนสมัครอะตอนแรกวินจะเรียนอีกคณะหนึ่งแต่เหมือนก็มีแบบรุ่นพี่ถามวินว่า ลองนึกสภาพว่าถ้าเราเรียนแล้วเราจบไปแล้วอะแล้วเราไปทำงานในสายงานนั้นๆอะนึกภาพตัวเองออกไหม วินก็นั่งนึกไปนะว่าถ้าวินเรียนคณะอื่นอะวินจะไปนั่งทำอะไร วินรู้สึกว่านิเทศอะน่าจะใกล้กับสิ่งที่วินคิดว่าวินจบไปแล้วน่าจะใกล้เคียงมากที่สุดก็เลยเลือกเรียนนิเทศใช่ครับ จริงๆสาขาภาพยนตร์โหให้หลายอย่างในการทำงานเบื้องหลังแล้วก็มีผลต่อการช่วยในการไปทำงานเบื้องหน้าของวินด้วยเพราะว่าอย่างเราทำงานเบื้องหลังเรารู้วิธีจัดไฟมุมกล้องนู่นนี่นี่นั่นบางทีมันก็เป็นส่วนในการที่แบบเราไปใช้ในการแสดงเบื้องหน้าของเราด้วย ค่อนข้างให้หลายอย่างให้เพื่อนด้วยเพราะว่าเพื่อนที่ทำโปรเจกต์ด้วยกันมานี่ก็สนิทกันตั้งแต่ปีหนึ่งร่วมกันทำงานตั้งแต่ปีหนึ่งจนถึงโปรเจกต์สุดท้ายเลย นอกจากผู้กำกับหรือนักแสดงเหรอจริงๆก่อนจะมาเรียนภาพยนตร์น่ะช่วงม.6 จริงๆเคยอยากจะลองไปแบบเข้าโรงเรียนการบินเคยอยากไปเป็นนักบินใช่อยากเป็นนักบินครับตอนเด็กๆนะแบบขับรถบินขับรถตั้งแต่เด็กแบบพ่อให้ลองขับรถตั้งแต่เด็กก็เลยแบบอยากลองขับอย่างอื่นดูบ้างช่วงม.6 เลยแบบอยากลองไปเป็นนักบินช่วงหนึ่ง หนังเรื่องโปรดก็ยากยากเคยแบบเพื่อนนั่งคุยกันกับเพื่อนแบบจัดแรงจัดอันดับแบบหนังที่ชอบผู้กำกับที่ชอบอะไรพวกเนี้ยเป็นปกติของแบบเด็กเรียนภาพยนตร์ก็นั่งมาคุยกันชอบดูหนังอะไรมึงชอบเรื่องไหนมากที่สุดอะไรอย่างนี้ ตอบยากอะแรงมันจัดยากมากเลยแต่ว่าเรื่องที่ดูแล้วประทับใจก็จะมีจริงๆชอบ Martian The Martian นี่ก็ชอบตอนนั้นไปดูแล้วรู้สึกชอบมากแล้วก็ ชอแชงก็สนุก ใช่ก็จะเป็นหนังประมาณนี้ถ้าไม่นับหนัง mass mass อย่างพวกมาเวลที่ใครๆก็ดูอยู่แล้วนะหนังซูเปอร์ฮีโร่ก็จะเป็นพวกหนังโทนๆเนี่ยครับ ก็จะคล้ายๆกับข้อเมื่อกี้วินเองไม่ค่อยจัดอันดับในใจนะว่าอันไหน1 2 3หรือเราชอบใครมากสุดเน้นเป็นว่าเราชอบดูชอบผลงานเขาอะไรมากกว่าก็จะเป็นก็ปกติเลยครับผู้กำกับ mass ก็พวกเจมส์คาเมรอนคริสโตเฟอร์โนแลนอะไรพวกนี้นะฮะ วินว่าถ้าจากประสบการณ์ที่ทำมานะก็เป็นเพราะว่ามันได้ทำเนี่ยแหละวินว่าเสน่ห์ของมันอยู่ตรงนี้ คือบางคนอ่ะมีโอกาสที่จะคิดแต่ว่าไม่ลงมือทำเพราะว่าเขาไม่มีอุปกรณ์แต่คือพอวินมาเรียนอ่ะมันมีอุปกรณ์ที่ให้เราทำได้อ่ะวินว่ารู้สึกว่านี่ก็แบบ มันจุดเด่นของมันรวมถึงเพื่อนๆด้วยที่ว่าแบบตอนคุยกันว่าเราอยากทำนะเพื่อนก็บอก งั้นทำดิทำเลยงั้นเราทำกันกลายเป็นว่าเราก็ได้ลงมือทำแล้วก็ได้ผลิตชิ้นงานจากสิ่งที่เราคิดออกมาวินว่าเสน่ห์อยู่ตรงนี้ก็คือแบบ เราเล่าสิ่งที่อยู่ในหัวของเราหรืออยู่สิ่งที่อยู่ในหัวของกลุ่มเราออกมาเป็นตัวภาพยนตร์สั้นอ่ะให้คนอื่นได้รับรู้ความคิดข้างในของเรา น่าจะประมาณนี้นะวินว่าเสน่ห์ของมัน จริงๆคือมันจะมีทั้งเรียนด้วยใช่ไหมสำหรับวินแล้วก็อาจจะมีทำงานไปด้วยช่วงที่ท้อหรอโหมันมีช่วงที่ท้อมากๆเหมือนกันนะแต่ว่าก็บอกกับตัวเองว่าก็ต้องแบบก็ต้องทำมันแบบโอกาสมันได้ทำแล้วเราต้องทำมันให้เต็มที่ไม่ว่าจะแบบ ในเรื่องไหนก็ทำมันให้เต็มที่น่าจะแบบให้กำลังใจตัวเองซะมากกว่า แล้วก็ถ้าเครียดมากก็ไปหาจุดผ่อนคลายของตัวเองดูหนังบ้างฟังเพลงเล่นดนตรีเล่นกีฬาอะไรพวกนี้ครับ ได้ครับก็ตอนนี้ผลงานก็มีที่ถ่ายไปแล้วก็มี MV ใช่เคยถ่ายมิวสิกวิดีโอไปก็เพลงเพราะเธอยังลืมเขาไม่ได้ก็ลองไปฟังได้แล้วก็ที่กำลังถ่ายทำอยู่ตอนนี้วินมีโอกาสได้เล่นละครของทางช่อง3ครับผมก็เรื่องซ่านเสน่หาครับผมน่าจะ on air ในปีหน้า แล้วก็ มันจะมีวันที่15ธันวานี้มันเป็นโปรเจกต์จบของวินเองก็คืองานฉายหนัง3ครับผมก็เป็นงานที่จัดขึ้นมาเพื่อฉายโปรเจกต์ของรุ่นของวินก็คือรุ่น60นั่นเองก็คือวันที่15ธันวาที่SF เซ็นทรัลเวิลด์ก็ใครว่างก็สามารถมาดูได้นะครับ ก็จะเป็น IG ก็ครับ IG Facebook ก็ได้ครับผมเดี๋ยวขึ้นตรงนี้ใช่ไหมขึ้นตรงนี้แน่ๆ ครับผม